เฮ้ย เบื่อจริงๆ เบื่อจริงๆ เฮ้ย อ่านหนังสือดีกว่าเฮ้ โอ้ยเบื่อโอ้ยเฮีย เฮ้ย จริงสิ ฉันน่าจะไปบ้านของคุณเดฟสินะ เผื่อจะได้ไปเอาอาหารมากินได้ เพราะฉันหิวพอดีเลย เฮ้ย ท้องร้องบรูบรูโอ้ยร้องแล้ว โอ้ย ไปดีกว่าเฮ้ เฮ้ย เปิดประตู ไปบ้านคุณเดฟดีกว่าเฮ้ ไป เดินกันเถอะ อ้าว คุณเดฟ อ้าว ว่าไงเหรอ เบส นายมีอะไรฮะ คือว่าผมอยากจะกินข้าว ผมหิวอะครับ โอ้ เรื่องนั้นไม่ต้อง โอ้ ทางนี้เลย ทางนี้ ตามมา ตามมาเลย ทางนี้ ทางนี้ นี่แหละ นี่คือนาของฉันนะ โอเค หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะ นาของฉันมันสวยมากเลย ปลูกมา10 ปี เออ นี่แหละนาของฉันนะ ใช้พืชเมล็ดดี เฮ้ย ฉันอยากได้จังเลย ผมหิวพอดี คุณเดฟครับ คุณเดฟ คุณเดฟครับ คุณเดฟ โอ้ มีอะไรเหรอ คือผมขอกินข้าวคุณได้ไหมครับ โอ้ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ฉันให้อยู่แล้วนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ เพื่อนมันต้องแบ่งปันกันอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ เย้ ให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ไม่เป็นไร เรื่องเล็กๆน้อยๆ เย้